อีกหนึ่งประเด็นที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนะครับนั่นก็คือประเด็นของมาตรา 112 ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีอยู่ใน MOU แล้วก้าวไกลเนี่ยจะผลักดันผ่านสสของพรรคจะมีความกังวลตรงนี้หรือไม่นายพิธาก็เลยบอกกันนะครับว่าเจตนารมณ์ของเราเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนดีขึ้นซึ่งจะคลายความกังวลของสวส่วนการโน้มน้าวสวพรรคก้าวไกลจะเป็นผู้นำการเจรจาหลังจากที่แกนนำทุกพรรคได้ให้ข้อมูลมาแล้วครับ
ไม่กังวลครับ เพราะว่าอย่างที่บอกระยะเวลาในการพูดคุยเนี่ยถ้าเราเอาเข้าไปอยู่ในสภานะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยในสิ่งที่ไม่เคยพูดคุยให้ประชาชนจำนวนมากได้เข้าใจว่า ปัญหาของม.112 มีอะไรบ้างและสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอมีอะไรบ้างแต่ก็ยังเข้าใจว่ามีการเข้าใจผิดแม้แต่กระทั่งการพูดคุยกับวุฒิสภาที่พอเราได้พูดคุยเขาแล้วเขาบอกอ๋อเข้าใจละจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้เจตนารมณ์ของเราเนี่ยคือเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของพระมหากษัตริย์กับประชาชนดีขึ้นผ่านแบบนี้พอเริ่มได้ความเข้าใจก็น่าจะคลายกังวลการพูดคุยก็ต้องนำโดยพรรคก้าวไกลเพราะว่าเราเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็แกนนำทุกท่านนะครับที่ก็มีการนำข้อมูลนะครับมาให้เราไปในการสื่อสารแล้วก็เจรจาเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบให้ตรงคำถามนะครับก็คือพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการพูดคุยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีหลายท่านทั้งหัวหน้าทุกพรรคที่อยู่ในนี้ที่อาจจะเคยพูดคุยกันมาก่อนและพร้อมที่จะให้โอกาสในการทำเข้าใจก็ได้ส่งข้อมูลมาให้เราแล้วเราก็เป็นคนที่ดำเนินการในการพูดคุยครับ
ขณะที่นายพิธานะครับได้ตอบคำถามถึงเก้าอี้ประธานสภาแล้วก็นายพิธานั้นจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมหรือไม่บอกว่ามันเร็วเกินไปครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาซึ่งตำแหน่งต่างๆควรที่จะตามวาระของ MOU ครับ
ผู้สื่อข่าวถามคุณพิธานะคะถึงการถือหุ้นสื่อก็คือถือหุ้นไอทีวีค่ะซึ่งตอนนี้มีการไปยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบว่าถ้ากกต.เนี่ยมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาแล้วเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญมีแผนสำรองอย่างไรมั่นใจเรื่องนี้แค่ไหนนะคะคุณพิธาบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะให้รอคำร้องไปถึงกกต.ก่อนตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องตีตนไปก่อนไข้แล้วเรามีหลักฐานมีหลักกฎหมายเตรียมตัวชี้แจงไว้หมดแล้วค่ะ
ต้องรอคำร้องจากทางกกต.ก่อนนะครับตอนนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องตีตนไปก่อนไข้เพราะว่าแม้แต่คำร้องจากกกต.ก็ยังไม่มีแล้วอย่างที่ผมได้อธิบายไปหลายครั้งนะครับว่ามีเรื่องของหลักฐานหรือว่าเรื่องของหลักกฎหมายเนี่ยเราก็ได้เตรียมตัวที่จะชี้แจงไว้แล้วนะครับแล้วก็ได้อธิบายกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นอดีตอนาคตใหม่ไปแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องรอว่าทางคำร้องมีในลักษณะแบบไหน มีการยื่นคำร้องมาอย่างไร แล้วเราก็จะค่อยๆอธิบายให้สังคมเข้าใจไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะคลายความกังวลกับความเสี่ยงในเรื่องนี้ไปได้นะต้องรอ
ขณะที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติบอกนะครับว่าเมื่อ 9 ปีที่แล้วตนนั่งอยู่ในห้องประชุมนั่งอ่านคำประกาศยึดอำนาจขอให้เป็นครั้งสุดท้ายของทุกคนมันไม่ควรมีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วตนภูมิใจดีใจกำลังจะได้อำนาจคืนโดยถ้าวันนี้ให้โอกาสพวกเราที่มาจากประชาชนก็พร้อมที่จะทำงานคืนอำนาจคืนความสุขให้ประชาชนครับ
9 ปีที่แล้วในวันที่ 22 พฤษภาคม 2507 คือวันนี้นะครับ ผม นั่งอยู่ในห้องประชุมกองทัพบกที่ถนนวิภาวดี และวันนั้นด้วยความเศร้าใจอย่างยิ่งผมต้องนั่งฟัง คำประกาศยึดอำนาจ จากอดีตผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นคือนายกในขณะนี้ ผมจึงอยากจะเรียนต่อสื่อมวลชนว่าขอให้การกระทำเมื่อ 9 ปีที่แล้วนั้น จากผู้มีอำนาจท่านใดก็แล้วแต่ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ของประเทศไทยผมภูมิใจ และดีใจแทนพี่น้องประชาชนว่าเรากำลังจะได้อำนาจคืน วันนี้พวกเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เรามาเพื่อกระจายอำนาจ กระจายความหวัง และกระจายความสุขให้กับประชาชนของเราทุกคนครับ